ส่วนกระทรวงมหาดไทยครับวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีวันนี้เป็นประธานพิธีส่งมอบบ้าน โครงการซ่อมแซมบ้านให้ผู้ยากไร้ตามผังภูมิสังคมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ นี่อันนี้คุณอนุทินก็ได้มีการมอบนโยบายฮะ เป็นเรื่องสำคัญในการน้อมนำพระราชปณิธานพระราชดำริพระบรมราโชวาทพระราชกรณียกิจมาประยุกต์สืบสานรักษาต่อยอดสร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนและสังคมโดยรวมฮะ กรมโยธาธิการและผังเมือง ก็ทำโครงการซ่อมแซมบ้านให้ผู้ยากไร้ ตามผังภูมิสังคมนะเป็นหนึ่งในหกโครงการที่ทางกรมเนี่ยทำ นะก็เริ่มดำเนินการพร้อมกันเจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วประเทศนะฮะที่เสร็จแล้วถึงตอนนี้แปดสิบหกหลังคาเรือนนะ
อืม
ก็ได้มีการมอบหมายมอบเป็นทางการวันนี้นะครับ
อา ส่งมอบนะคะ
เป็นการส่งมอบฮะซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้นะ
ค่ะ
อันนี้คือตัวอย่างบางโครงการที่หน่วยงานภาครัฐเนี่ย น้อมนำนะร่วมจิตร่วมใจกันทำในเดือนอันเป็นมหามงคล แล้วก็ร่วมใจกันใส่เสื้อสีเหลือง
ค่ะ
นะทางฝ่ายการเมืองในรัฐบาลนี่ถึงกับบอกเลยนะ งดงดการตอบโต้ทางการเมืองเดือนนี้ นะเพื่อให้บรรยากาศเนี่ยร่วมจิตร่วมใจคนไทยกัน นะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราจะเห็นหน่วยงานภาครัฐหลายหน่วยงานเตรียมการกองทัพเรือเนี่ยซ้อมทุกวัน
ใช่
ใช่ไหมงานสำคัญ รวมไปถึงหน่วยงานต่างๆรัฐบาลเนี่ยก็สิบโครงการนะ